สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตัก KOMATSU นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะอ่าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย KOMATSU เขาเลยก็ว่าได้นะฮะนี่นะฮะอ่าแล้วก็รุ่น เจ็ด แบบนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะครับตรงตูดของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเปลี่ยนโฉมนะครับจากรุ่น หก ที่เป็นตัวเหลี่ยมๆธรรมดาเนี่ยฮะมาเป็นรุ่น เจ็ด แบบนี้นะฮะก็จะมีการเล่นความโค้ง ความมนความเหลี่ยมนะฮะเล่นมิติมากขึ้นนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดู modern นะฮะดูทันสมัยดูหล่อเหลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะช่วงตรงช่วงท้ายเนี่ยหล่อมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับรุ่น เจ็ด แบบนี้เนี่ยก็จะมีกล้องหลังมาให้แบบนี้แล้วนะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไประดับหนึ่งนะครับเนี่ยนะฮะก็ดีมากๆเลยนะครับสามแปดศูนย์รุ่นเจ็ดนะเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับรหัสสามแปดศูนย์แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่สามคิวครึ่งนะครับอ่าขนาดบุ้งกี่สามคิวครึ่งนะเดี๋ยวไปดูสภาพบุ้งกี่ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะ อ่าบุ้งกี่เนี่ยสวยนะตัวนี้นะครับมาเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่เนื้อเต็มนะครับช่วงแขนอาบุ้งกี่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวเลยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะฮะ นี่นะครับ แห้งดีมากๆนะครับแล้วก็ขนาดยางนะฮะถัดมาเนี่ยขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์สามคิวครึ่งอยู่แล้วนะครับ นี่นะ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะหัวกงหัวเก๋งเนี่ยเนื้อตัวมาสวยมากนะครับคันนี้นะครับ นี่นะเนื้อตัวสวยนะครับเนียนสวยทั้งตัวเลยนะครับหัวเก๋งไม่ผุนะครับ แห้งดีมากๆนะ นะครับสามแปดศูนย์เนี่ยมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับรหัส หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะ นะครับ อ่าเครื่องยนต์มาสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับแห้งดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะพัดลมของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยพัดลมจะเป็นระบบไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับยิ่งเครื่องร้อนเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อยิ่งหมุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับเนี่ยนะเป็นรุ่นใหม่นะฮะมีปั๊มมอเตอร์แยกมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องมีสายพานมานั่งดึงกำลังจากเครื่องยนต์แล้วนะครับเนี่ยนะฮะดีมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ หก สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างครับ เครื่องสวยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย พอเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับ การทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำได้แน่นแล้วก็เงียบดีมากๆเลยนะครับ เหมือนรถยนต์รุ่นใหม่เลยนะครับ ยิ่งเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะทำงานได้เงียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะ ก็เป็นข้อดีของรุ่นใหม่นะฮะ อ่า สวยนะ โอเค แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยระบบเกียร์กันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์นะครับ เอ้ยไม่ใช่เครื่องยนต์ ขออภัย ก่อนที่จะขึ้นไปดูด้านบนที่หน้าคนขับนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันก่อนตัวนี้เนี่ย ระบบเกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับ อ่า เกียร์ torque นะ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque แบบนี้นะครับ สภาพเกียร์ก็แห้งดีมากๆนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะไม่ใช่เกียร์ torque ธรรมดาแล้วเขาจะมีฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้มาให้เราด้วยนะครับ อยู่ที่ด้านบนตัวเก๋งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูนะฮะจุดใช้งานของเขาเนี่ยว่าเขาใช้งานเปลี่ยนโหมดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับผมไปเนี่ยนะครับขึ้นมาต่อกันในส่วนของสภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะอ่าสำหรับภายในมาสวยนะคันนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับ สวยมากๆนะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ชิปนี่นะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า control เนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับผมเป็นระบบ control คู่นะขึ้นลงตัวหนึ่งแล้วก็คว่ำหงายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็การทำงานของเจ้ารุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยเขาจะทำงานได้ค่อนข้างนิ่มมากๆเลยนะครับนี่นะนิ่มนะใช้นิ้วเขี่ยก็ไปแล้วนะครับ นิ่มมากนะ นี่นะครับอันนี้ก็จอกล้องหลังนะครับ สวยงามชัดเจนนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นหน้าจอสีสวยงามแล้วก็ดูง่ายแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะอ่าเหมือนหน้าจอมือถือเลยนะครับ ดูง่ายมากๆนะครับ เกียร์เนี่ยก็จะมีสี่เกียร์นะครับ เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าโหมดตัวเกียร์ manual auto เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะเกียร์ manual auto นะครับเราก็สามารถเลือกขับได้เลยนะครับ ว่าเราจะขับแบบ manual ธรรมดาเป็นรูปมือนะครับ หรือว่าจะเป็นออโต้นะครับ auto low auto high นี่นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วแต่คนขับถนัดสามารถสลับโหมดได้ด้วยการกดปุ่มง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเป็นแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับ เราจะได้เห็นว่าการทำงานของเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยใช้งานได้ครบหรือเปล่านะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเริ่มจากกำลังปั๊มแขนกันก่อนนะกันนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวกดตัวให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยโอ้ นิ่มๆนะฮะนิ่มๆนะครับ อ่านี่นะครับ ปั๊มแรงนะกดตัวแล้วแบบชิวๆเลยนะครับไวมากนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะการทำงานยกแขนขึ้นลงคว่ำหงายเนี่ยจะไวมากๆเลยนะครับ ตามมือเลยนะ อ่า นี่นะครับขึ้นลงตามไม้ตามมือเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของรุ่นใหม่นะครับทำงานได้ไวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่กันบ้างนะครับเบรกมือจะเป็นไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะก็ปลดไปนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งหลักนิดนึงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะหมุนไปทางซ้ายกันนะแล้วก็เดี๋ยวลองไล่เกียร์เลยนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับ นะฮะ อ่าใช้งานได้ครบนะตัวนี้นะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่า smooth แล้วก็นิ่มมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเกียร์ถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์หนึ่งเช่นกันนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เกียร์สาม ก็เกียร์สี่นะครับ อ่าโอ้โห แม่ขับมันดีจริงๆเกียร์เขาเนี่ยทำงานได้ไวดีมากๆนะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะหมุนแบบมือเดียวแบบสบายๆเลยไม่เหมือนรุ่นเก่านะรุ่นเก่าต้องใช้แรงนิดนึงนะตัวนี้เนี่ยนิ่มมากๆนะครับหมุนมือเดียวแบบชิวๆสบายๆเลยนะครับเบรกก็ดีนะครับเบรกทีเดียวก็อยู่เลยนะฮะ นะครับ นะครับบูทนะครับ นะฮะขับดีมากๆนะครับรอบเกียร์การทำงานการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยทำได้ไวนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพที่นั่งหน้าบุคคลขับนะครับของตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบนะครับเจ้าตัวสามแปดศูนย์รุ่น เจ็ด คันนี้นะฮะกับรถรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เช่นกันนะครับที่ผมจะมี location ของที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่นะคันนี้ก็มาสวยมากๆนะครับเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ